สวัสดีครับวันนี้ผมช่างกุญแจเอชินนะครับได้มีโอกาสมาบริการงานนอกสถานที่นะครับงานนี้ก็คือลูกค้ามีกุญแจนะครับตัวนี้วีออส กุญแจตัวนี้หักนะครับ ก็คือการไขสตาร์ทก็มีความลำบากลูกค้าก็อยากเปลี่ยนนะครับแต่ไหนๆเปลี่ยนทั้งทีก็อยากให้มันดีเป็น modern นะครับ ก็เลยอยากได้แบบพับตอนนี้เราทำแบบพับให้เรียบร้อยนะครับคือสามารถพับเก็บก้านได้นะครับแบบนี้นะครับ เก็บนะครับพกพาสะดวกนะสำหรับคุณป้านี่นะครับเจ้าของรถนี่นะครับ ก่อนอื่นที่เราจะส่งมอบให้ลูกค้าทุกครั้งนะครับเราต้องมีการทดสอบแล้วก็รีวิวลูกค้าดูนะครับว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่าเราจะกดเรื่องของ central lock ก่อนนะครับ ล็อก นะครับล็อก unlock ครับโอเคเราจะ test start ก่อนนะครับตัวนี้เป็นระบบ immobilizer นะครับถ้ารถไม่ลงโปรแกรมหรือไม่ย้ายชิปมารถสตาร์ทไม่ได้นะครับ เราเข้ามาปุ๊บเสียบเข้าไปเลยบิด on นะครับ สตาร์ทติดเรียบร้อย เป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการย้ายกรอบนะครับเป็นแบบพับให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องกุญแจนะครับโทรมาสอบถามหรือติดต่อได้ที่เบอร์นี้นะครับ 095-563-6282 นะครับช่างกุญแจชินบริการทั้งในและนอกสถานที่ ขอบคุณครับนี่เราจะส่งมอบให้คุณป้านะครับ เจ้าของรถทดสอบดูก่อนนิดนึงครับ
ค่ะ
ก่อนที่จะเอาไปใช้งานจริงไปกดรีโมทแล้วลองบิดสตาร์ทดู
เปิด เดี๋ยวก่อนเปิด
เปิดจนนานโอเคตรงรุ่นเลยเห็นไหม
แล้วก็ปิด
ครับไฟมาลอง test สตาร์ทดูระวังต้นไม้ระวังเสา อากาศร้อนมาก
กลับมา
ปลดล็อกก่อน โอเค เสียบสตาร์ทดู ได้ยินเสียงเรียบร้อยนะครับเราไม่อยากมุดเข้าไปที่มันแคบแล้วก็ร้อน <laughs> เรียบร้อยนะคุณป้าเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าสมบูรณ์แบบนะครับ
แล้วทั้งหมด เท่าไหร่คะ
1,200 บาทจ้า
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ดีนะอย่างนี้วันหลังจะได้แนะนำให้คนอื่นด้วย
จ้ายินดีจ้ามีอะไรโทรหาเราได้เลย
อืม จ้าเดี๋ยวเราจะให้ลูกมีโทรศัพท์เธออยู่แล้วฮะ
ใช่ครับ
เออใช่เดี๋ยวให้ลูกรีวิวให้
ได้เดี๋ยวผมส่งไปทางเพจให้ส่งไปทาง ไลน์ให้ลูกแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะว่าให้เราให้ลูกค้าเป็นคนยืนยันผลงานเราเนาะ
ขอบคุณนะคะ ค่ะอ๋อแล้วนี่ก็จะลงในอินเทอร์เน็ตให้ทุกคนดู
จ้าว่าเราทำงานจริงบริการจริงนะครับ
แล้วก็ แล้วก็โฆษณาสินค้าไปในตัว
ถึงที่ จ้า ก็ให้ลูกค้าเป็นคน บอกกล่าวพวกนี้นะครับเราพูดเองไม่ได้เนาะ
อ่าใช่ใช่ใช้ได้ค่ะใช้ได้
จ้า จ้าเดี๋ยวผมจะเก็บตัวอะไหล่ไปให้ครับไว้
อันนั้นไม่ต้องเอาได้ไหม
เอาได้จ้าตอนนี้มีไว้เพื่อกรณีฉุกเฉินเอาไว้ทำเป็นเปิดประตูได้ฉุกเฉินมีประโยชน์ครับตอนนี้ใช่ครับ
อ๋อเปิดประตูอ๋อประตูมันไม่ต้องใช้แรงเนี่ย
ใช่ครับไม่ต้องใช้แรงครับ
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวผมเก็บไว้ให้ครับได้ใส่ถุงให้จ้ะ
ค่ะ เดี๋ยวใส่ถุงอันนู้นไว้